อ่าแล้วสวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Mobile นะครับ ก็มีคอมเมนต์มาขอให้ดูล่าบอสให้หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับผมก็นานละ อันนี้ผมก็จะพูดถึงการล่าบอสนะ ผมจะ set skill ไว้ประมาณ สาม ตัวสำหรับคนที่ล่าบอสเริ่มต้นนะ ก็จะเป็น skill นี้เลยนะครับผม double damage ที่ผมชอบใช้มากเลย ไม่ว่าจะล่าบอสหรือหามอนนะครับ ก็จะมีอัพ skill ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะมี double damage หมอกพิษ แล้วก็พวก enchant พวกพิษเคลือบพิษอะไรก็ว่ากันไปก็จัดเต็มไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มล่าบอสเมืองนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอเค มันก็มันจะประมาณนี้นะฮะ เราก็จะใช้หมอกพิษช่วยในการตีแบบว่าเวลามันแยกร่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่ม damage มันไม่เพิ่ม damage หรอก แต่ว่าเวลาใช้หมอกพิษมันก็เสียเลือด เห็นไหมพอเวลามันมาเป็นฝูงเงี้ย มันเวลามันลุมเราอย่างเงี้ยนะครับผม มันมันจะโดนทุกตัวนะหมอกพิษ จะถือว่าดีมากเลยนะครับค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราจะไปล่าต่อ อันนี้ก็คือผมตัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะ ในการล่าบอสต่างๆ แต่ว่าบอสใหญ่ขึ้นไปล่าไม่ทันนะครับ เพราะว่าใครที่จะล่าบอสใหญ่อะผมบอกเลยว่าจะต้อง one hit เท่านั้นสำหรับคนที่ยังไม่ถึง one hit นะสำหรับคนชาวชาวเกมเมอร์ที่เล่นสายและเอสายแอดนะครับ assassin อะไรพวกเนี้ย ก็แนะนำว่าอันนี้ผมแนะนำทางด้านสายมีดนะ ผมไม่ได้เล่นสายกาต้านะ เพราะว่าผมกาต้าพอผมตียังไง มันก็เบากว่ามีด ไม่รู้ไงไม่รู้ แต่คนอื่นเขาตีกันสะมีดของเขาจะจะเบากว่ากาต้าคนของคนอื่นนะ แต่ของผมเนี่ยคือคือมีดอ่ะแม่งแรงกว่ากาต้า เชี่ยแม่ง แปลกๆด้วย โอเคก็เดี๋ยวให้ดูคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่าว่าผมล่าบอสมันจะเป็นพวก mini boss มั่ง แล้วก็มี เอ็ม พี วี หลงมาตัวสองตัวนะ แต่บอกเลยว่า เอ็ม พี วี อ่ะบางทีเราตีอย่างเงี้ยพวกมาต่อยเดียว last shot เดียวตายเลยอย่างเงี้ยเราก็อดของเหมือนกันนะครับผม เพราะว่า เอ็ม พี วี มันเหมือนกับว่าใครตีเลือดลดเยอะที่สุดคนนั้นก็ได้ของไปแล้วกัน ไม่เกี่ยวว่าใครเปิดก่อนเปิดหลังนะฮะ ใครตีทำ damage ได้เยอะกว่าก็ได้ของชิ้นนั้นไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเราตีไปเกินครึ่งแล้วอะไรเงี้ย ใครมา last shot ของก็ไม่เขาก็ไม่ได้นะ เราจะได้แทน โอเค สิ่งสำคัญไอ้พวกบอสพวกเนี้ยที่ผมล่าได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบอสพวกเนี้ยมันมันหลงเหลือไง หลงเหลือจากคนอื่นที่เขาไม่ล่ากัน เพราะว่าหนึ่งแม่งต้อง warp หา warp หาค่อนข้างเยอะมากเลย คือบางที warp เสียเวลาครึ่งชั่วโมงเลยอย่างเงี้ย พอ warp เจอปุ๊บมัน warp หนีก็มี แล้วก็บอสบอสพวกเนี้ยที่ผมตีตีเนี่ย ผมก็จะบอกเลยว่าอันดับแรกที่ผมเล่นใช้สาย double damage อ่ะ คือถ้าเราเจอบอสพวกเนี้ยแล้วเราตีมันจะไม่ค่อย warp หนีนะ แต่ถ้าเกิดเราตี skill อัดเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวคอยดูเวลาผมอัด skill เข้าไปปุ๊บ มันจะ warp หนีตลอดเลย พอเราพอเราอัด skill เข้าไปปุ๊บ มันก็ warp หนี warp หนีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครจะล่าบอสแบบ เจ๋งๆเลยอ่ะเจ๋งๆเลยผมก็แนะนำว่าให้ใช้ one hit เลยนะครับผมเอาแบบ ทีเดียวจอดเลยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆเพลินๆแล้วกันนะครับผม นี่แล้วก็ล่าบอสแล้วก็ของตกมาบ้าง option ก็ เดิมๆของผมเลย ของก็น่าจะผ่านตากับเพื่อนๆบ้างแบบเวลาดู stream ของผมในคลิปเก่าๆอ่ะผมก็จะอัปเกรดตามที่มีเรื่อยๆดูว่าไหนอะไรสุดผมก็มายัดอันนั้นนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตีบวกอะไรแบบสิบห้าบวกสิบห้าสิบห้าเลยตีไม่ไหวว่ะตังค์ไม่ <laughs> ตังค์ไม่ถึง <laughs> ตอนนี้พยายามเจาะหาเจาะรูของที่เหลือก่อนอีกสามชิ้นหายากมากเลยเงินเนี่ย เงินในเกมเนี่ยขายของก็ขายยาก เนี่ยไอ้บอสตัวนี้ก็ชอบ warp หนีเหมือนกันนะถ้าถ้าเราตีตีไม่ดีอ่ะมันก็จะ warp หนี บางที โอ้ยไม่ได้ว่ะคอยจะนั่น คอยจะเดินหลบเนี่ยเราก็เลือกเป็น auto ก็ได้นะ มันก็จะ double damage เห็นป่ะ warp หนีอีกแล้ว เนี่ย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 แบบเนี้ยคนคนแถวนี้นะไม่ค่อยตามตีไงไงแล้วผมก็จะต้องไปหามัน หามันมันว่ามัน warp ไปไหนนี่อันนี้ถือว่าโชคดีนะ warp ตามมาเจอ เจอทีเดียว ถ้าเกิดใส่พวก undead อะไรพวกนี้เหมือนพิษมันจะทำ damage ได้น้อยนะ ถ้าเกิดใส่พวก พืชพวกอะไรพวกเนี้ยก็ สายธาตุดินน้ำไฟอะไรก็ตีตีดีอยู่เหมือนกันนะครับผมพิษเราอ่ะ ไม่ต้องกดยาธาตุ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง ก็อันนี้ก็เป็น อย่างที่บอกนะครับผม skill แรกคือ double damage ขวดพิษเราจะปาก็ได้ไม่ปาก็ได้ไอตัวนี้ชอบ warp พอตีแล้วชอบ warp นะตีธรรมดามันก็ warp อ่ะดู warp ไหม อ่ะเห็นปะ warp เราก็ต้องไปหามัน เนี่ย สิ่งสำคัญที่ผมล่าบอสได้พวกนี้คือคือเป็นบอสขยะที่คนไม่เอา <laughs> จะบอกว่าไงดีเห็นป่ะมัน warp หนีอีกแล้ว มันเป็นบอสขยะที่คนไม่เอาอ่ะ ทำยังไงคนคนก็ไม่ค่อยแบบของเหลือเหลือจริงๆอ่ะแบบเหมือนคนต้องว่างจัดๆอ่ะ ถึงจะมาล่าบอสไอ้ตัวนี้ได้ คือมันจะ warp หนีอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วคิดดูดิถ้าเราไม่ได้ one hit นะ one hit ก็หมายถึงว่าตีบอสทีเดียวตายห่าเลย ถ้าถ้าตีทีเดียวไม่ตายนี่ก็คือยากมากเห็นป่ะมัน warp หนีเรื่อยมาก เนี่ยขนาดตี double damage นะ มันยัง warp เลยอ่ะแล้วคิดดูถ้าตีอัด skill มันไม่ warp หนีมากเลย skill มันโคตรเหลือเฟือมากเลยอีบอสนกคู่เนี่ย เมื่อก่อนแอดผมก็ยังยังตีไม่ค่อยได้นะ ไอ้บอสบอสนกคู่เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้คือตีสบายแล้วตีไปถึงไอ้ตัวดาบได้แล้วแต่ว่าไอ้ตัวดาบมันก็ตีไม่ทันนะเพราะว่าพอบอสเกิดปุ๊บเหมือนคนจะเฝ้าเลยอ่ะเฝ้าบอสแต่ละตัวว่าจะเอาตัวไหนเป็นหลักแล้ว แล้วไอ้ไอ้บอสพวกเหลือๆเนี่ยคนจะไม่เฝ้าคนจะไป เฝ้าไอ้ตัวหลักๆที่ของมัน drop ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะตี ส่วนไอ้พวกบอสเหลือๆนี่ก็คือผมก็มานั่งเก็บเอาแล้วกัน แย่ชิบหายเลย แต่ก็คือ stream ล่าบอสนี้ก็คงได้ประมาณเท่านี้แล้วนะนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวให้ให้ดูไปเรื่อยๆในการล่าบอสแล้วกันว่า ว่า double damage มันดียังไงนะครับผมสายหา หากินใช้ฟาร์มก็ดีนะฮะ ใช้ฟาร์มดีมากเลย จะบอกว่าใช้ฟาร์มดี ดีอยู่ประมาณหนึ่งเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้กินพวกยาธาตุเลยนะครับ อะไรพวกนี้ ยาขนาดอะไรพวกนี้ ถ้าถ้าดูในด้านข้างบนอ่ะ ไม่ได้กินเลย อาหารก็กินมั่งไม่กินมั่งก็แล้วแต่กันไปนะครับผม ก็ skill หลักๆเราก็ต้องเคลือบพิษเพื่อรีดเหมือนรีด damage ของแอดก่อน แล้วปาขวดพิษเพิ่มการโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดพิษนี่ใช้ทุก skill เลยนะ แต่ถ้าเกิดจะ one hit ก็ต้องใช้ขวดพิษด้วย แอด แต่ก็อย่างว่าแหละ เห็นในกิลผมบอกแอดมันเกิดยาก แต่มันเป็นอาชีพนักฆ่า ไม่ใช่สายล่าบอส ถ้าจะโหดก็ ถ้าใครอยากโหดก็ต้องเติมกาชาเยอะๆอะ แค่นั้นแหละ ให้มันได้เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เยอะ ตอนนี้ผม เอ ที เค แค่ประมาณหมื่นเดียวเอง กว่าจะปั๊มหมื่นได้ก็เหนื่อยลากเลือดเลยเหมือนกัน คือสาย Double Damage ข้อดีของมันคือมันตีไปเรื่อยอะ ตีอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยจนกว่ามันจะจบ จบชีวิตของบอส และแถมไม่เปลืองมานาด้วย ตายเรียบร้อย แหก
อยู่ในห่วงเวลา อันนี้เป็นไอ้แขนใหม่โอ้ยดีว่ะ skill ดี พิษแบบ ฟันรัวดีว่ะ
ข้อเสียก็คือมันใช้การใช้เวลาตีค่อนข้างนานนิดหนึ่ง สาย double damage ถ้าเราจะไปตีบอสนะ ต้องตีแบบว่า คน คนไม่ได้สนใจเราอะ ต้องตีบอสแบบอย่างนั้นเลยนะ แบบไม่ คนไม่สนใจเรา ถ้าคนมาสนใจเรามันจะทำให้เราเหมือนกับว่าตีบอสยาก
หน่อยแล้ว
ยากมาก
มา จัดไป ว้าวโอ้ทาง
เห็นไหมมันรัวๆเลยอ่ะ คือแบบเลือดมันลดเรื่อยๆนะ ถ้าสังเกตเลือดของ ของบอสน่ะ แล้วก็ใช้พิษเคลือบ ใช้หมอกพิษช่วยเข้าไปอีก เวลามันเสกลูกๆ มันก็จะโดนหมอกพิษตายหมด พวกบอสน่ะ นี่เราก็รอเก็บของอย่างเดียวเลย ที่ผมชอบเล่นสาย double damage เพราะว่า ผมชอบรัวๆนะครับ ซอยยิก <laughs> ไม่ชอบ one hit ชอบทรมานมอน ได้ได้ละ บางทีผมก็ใช้มั่งไม่ใช้มั่งแล้วแต่หมอกพิษอะ ไม่ได้ใช้ทุกตอน นี่ตัวเล็ก กดไม่ค่อยติด โอเคติดละ อันนี้ก็วาร์ปหายากเหมือนกันนะไอ้ตัวแมลงเนี่ยตัวเล็ก เป็นบอสเหลือๆที่แบบว่าพอผมตีไปแล้วบางทีดีทั้งวันยังชื่อผมอยู่เลย คนไม่ค่อยไปตีกัน อ่ะต่อมา ผมจะพูดถึงเกี่ยวพวก skill เน้นตีแรงนะครับ ก็คือใช้ Cross Impact เนี่ยแหละ คือถ้าใครมี damage เยอะๆก็สามารถ one hit ได้นะ Cross Impact เนี่ย แล้วก็ใช้หมอกพิษช่วย เคลือบพิษ เหมือนเดิมเคลือบพิษปาขวดพิษ เจอเข้าไปแล้วก็ปาขวดพิษเข้าไป แต่ทีนี้ผมใช้ skill เบิ้ล damage ค้างอยู่ไง มันก็จะตีเบิ้ลอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือแบบเบิ้ล damage ประมาณสองแสนสามนะ เวลาเราตีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองหาบอสบอสก่อน โอเค ต้องเคลือบ เคลือบที ปาขวดพิษ นี่ให้ดูก่อนว่า อันนี้เรายังคง double damage อยู่ อ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ทีนี้ผมจะเซตเป็น skill ไว้นี่แล้วนะ skill เป็น auto เพราะพวกนี้ยิ่ง set auto ได้เราจะไม่ต้องไปมัวกด skill ให้มันเหนื่อย มันจะแบบ เป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนเลย แล้วผมก็ตั้งเป็นเลือกบอสอย่างเดียว มันก็จะช้าแล้วมันก็จะโจมตีอย่างเดียว คอนแพดอย่างเดียวเลย โอเค ตอนนี้ก็รีด damage มันก็จะมี double damage นิดหน่อย แต่เราก็จะเน้น Cross Impact ไปก่อน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ล้านละ ถ้าเกิดเราปาขวดขวดพิษมันก็จะแรงขึ้น อันนี้เอาขวดพิษออกก่อน บางทีเดี๋ยวมันปาซ้ำเยอะ เปลือง เปลืองขวดพิษ อ่า หนึ่งจุดสามล้าน หนึ่งจุดสาม สิบสามเจ็ดสาม หนึ่งล้านสามแสนนะฮะผม หนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านสามเจ็ดสาม โอเค อันนี้มันขึ้นอยู่กับค่า soul ด้วยนะ ค่า soul บวก damage สองเปอร์เซ็นต์ วายวายวายกูตีตายหมดแล้ว มา ทีนี้เรามาเจอกับไอตัวเล็กที่เป็น skill หมู่มั่งนะฮะผม เดี๋ยวเราจะปาขวดพิษก่อน ปาขวดพิษ แล้วก็เลือกเป็นบอสโจมตี แล้วก็อัด skill อันนี้มันจะมีติผมใส่ตีธรรมดาไปด้วย มันก็เลยเหมือนกับว่าจะติด auto auto attack ด้วยนะครับผม อันนี้เราสามารถใช้ควบคู่กันได้ แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างเปลือง mana หน่อย ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้าน บางทีเพื่อนอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันมันซอยขึ้นกันนะครับผม แต่ว่ามันเขียนว่า สิบแปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แปด เค อ่ะ ดูตรง K นะ ดูตรง K ได้อยู่ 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 นี่เลยจัดเต็ม โอเค ตายห่า อ่ะ มาเมืองนี้ต่อ เดี๋ยวเราเคลือบพิษก่อน แล้วก็ปาขวดพิษ แล้วก็เป็น skill auto แล้วก็ตีมันเลย เท่าไหร่วะ โอ้ย warp หนีไอ้เชี่ยเอ้ย monster ที่คนแบบไม่ค่อยเอากัน อ่ะ เจอแล้ว เท่าไหร่วะ ด้านบนมอนมองไม่เห็นไม่ชัดตัวมันสูงอะ damage มันเลยขึ้นข้างบนสูง หนึ่งจุดหกสิบแปด สิบหก สิบแปด นะฮะผม หนึ่งล้านหกแสน อันนี้อย่ามองว่าผม damage น้อยหรือว่ามาขิงแต่ผม อุ้ยผม damage เยอะกว่านะอะไร ก็ ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ผมเล่นประมาณนี้ครับผม damage ผมได้เท่านี้ แต่ว่าผมเล่นสายฟรี พยายามเล่นสายฟรีก็ แต่ว่าก็เติมเกิเติมเงินเกมอุดหนุนบ้างนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว damage มันก็จะขึ้นของมันเอง สำหรับใครที่เล่นใหม่ก็อย่าไปกลัวนะฮะ เล่นสายแอดนะครับผม ก็ damage อะเราเล่นสายฟรีเราเล่นได้ ถามว่าของ option เนี้ยของผมมีการเติมเงินไหมไม่มีเลย ผมบอกเลยไม่มีเติมเงิน ยกเว้นผมจะไปจับกาชาเล่นในพวกมังกรพวกอะไรพวกเนี้ย คือมันก็ได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว ในสมุดของผมบอกตรงเลยว่ามีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำขึ้นมา แล้วก็สุ่มกาชาได้ชุดมา ใช้บัตรฟรีได้ด้วยนะฮะ บัตรฟรีได้ ได้กาชามา คือไม่ได้ทำทุกอันไง นะครับผม แต่ก็พยายามอัพสมุดให้ได้เยอะๆ คือตอนนี้ของผมตันหมดละ พยายามไล่สมุดเพื่อให้เพื่อรีด damage กับเลือดตัวแอดให้เยอะให้อึด ให้อึดแล้วก็ damage สูงๆ ตัวนี้ก็ตี damage ดีอยู่เหมือนกันนะ ประมาณเก้าล้านเหรอ เก้าล้าน เอ๊ะ ใช่เหรอ เก้าแสน เฮ้ย มันเหมือน เก้าแสน เออ มันไม่ถึงล้าน เก้าแสนห้า ตัวนี้มันเป็น undead มันต้านพิษ มันน่าจะโจมตีได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าพวกธาตุอื่นมันจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวกธาตุพิษน่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบสี่ห้าสี่ นะครับผม หนึ่งล้านสี่แสน ก็ใช้หมอกพิษด้วยมันก็จะทำให้ตายเร็ว แล้วเวลาเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยๆพวกลูกมันด้วยนะ ใช้หมอกพิษ ก็จัดว่าแจ่มอ่ะ อืม ใช้หมอกพิษแล้วก็รู้สึกว่าแจ่มมากเลย อ่ะ ลองมาตีตัวไอ้ออก กึ่งมนุษย์ อ้าว ตายห่าไปแล้ว อันนี้ผมโดน last shot นะ ผมโดน last shot เออ อันนี้มันเป็น เอ็ม พี วี ด้วย ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าเราล่าบอสได้ก็จริงนะเว้ย แต่ถ้าเราเจอพวกที่มาต่อยนัดเดียวตายอย่างเงี้ย คือเราเสียบอสเลยนะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ ถ้าเราจะเล่นสายล่าบอสที่แบบชิลแบบผมเงี้ย ก็คือพยายามเงี้ย อันนี้หนึ่งจุดสิบสาม หนึ่งจุดสามล้าน เอ้ย สองล้านสาม คือละ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เค ก็สองล้าน สองล้านสาม ก็อันตัวนี้ก็ damage เยอะ เพราะว่าเราลง damage กึ่งมนุษย์ กึ่งมนุษย์นี้จะทำ damage ได้เยอะมาก เวลาอัพของแล้วถ้าเราอัพพวกกึ่งมนุษย์น่ะ เวลาล่าบอสที่เป็นกึ่งมนุษย์อ่ะ จะ จะทำ damage ได้เยอะ แล้วก็ถ้าสาย guild war ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะผม เนี่ย ไอ้โกกอบบินนี่ก็ชอบ warp หนีเหมือนกัน โอเค แล้วก็ตามล่ามันจนเจอ อันนี้ใช้ข้อที่เพนอันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับผม อันนี้ผมตีไปเรื่อยๆ แต่ข้อเสียของการ การใช้ skill แล้วมันไม่ one hit น่ะ มันจะต้องตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จน mana มันจะหมดน่ะ บางที mana มันหมดแล้วเราก็เหมือนสะดุดน่ะ สะดุดในการตี อันนี้ถ้าเกิดสมมุติใครที่แอดอยู่ประมาณคลาสสาม ยังไม่ขึ้นคลาสสี่น่ะ ก็ใช้เซตนี้ได้เลยนะครับ Cross Impact ในการล่าบอส อัพดีๆอ่ะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายคีอ่ะ ผมเคยเห็นนะ สายคีนัดเดียวจอดเลยนะ Cross Impact อ่ะ สายกาต้าอย่างเงี้ย รีดคีออกมา damage มันได้สูง ล่ากบ ล่ากบ มอน มอนเหลือๆของคนอื่น ก็บอก ก็อย่างที่ให้ดูไปแล้วแหละ คือแบบพอไปล่าบอส เอ็ม พี วี คือสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ คือชาวบ้านเนี่ยเขารอกันเลยนะ พอบอสเกิดปุ๊บเขารอตบเลยนะ คือผมจะมา warp วิ่งหาอย่างเงี้ย คือไม่ได้ บางคนแม่ง warp ทีเดียวเจออย่างเงี้ย แล้วเรา warp ทีเดียวไม่เจอ ที่ผม ที่เห็นผม warp เจอเจออย่างเงี้ย คือผมตัดต่อนะ ตัดต่อให้มันแบบว่า warp ไปทีเดียวเจอ มันจะได้ไม่เสียเวลาคนดูว่า เอ๊ะ ผมไป warp หาเป็นครึ่งชั่วโมงเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ จนมอนเกิดใหม่เลย จนบอสเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งเงี้ย ยัง warp หาไม่เจอเลย เป็น บางทีก็เป็นเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เพราะไงพวกนั้นถึงได้ warp กันได้วะ <laughs> นี่เลย ตัวนี้ต้องแนะนำว่าให้ใช้หมอกพิษด้วยนะ เพราะว่ามันมี skill heal เลือดเห็นปะ มัน heal ทีสี่หมื่นเลยอะ อันนี้สิบเจ็ด สิบหก เค นะละหนึ่งล้านเจ็ดแสน ก็ damage ผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณเท่านี้แล้วครับผม ตอนนี้พยายามได้ทำ damage อยู่ damage เนี่ยทำยากมาก เนื่องจากสภาวะความจนของเราที่เราเล่นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นใหม่ก็แนะนำว่าให้แบบ เหมือนเข้ากิจกรรมเกมเอาของฟรีเรื่อยๆนะ มันก็ช่วยให้เรามี damage ได้เหมือนกันนะบางทีอะ บวกพวกค่า เอ ที เค นิดหน่อย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า ก็ยังดี ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วพอมันมารวมๆกันมันจะได้เยอะของมันเองแหละ ไอ้นี่สายผี ไอ้เนี่ย ไอ้ตัวบอสนี่ก็ชอบ warp หนีเหมือนกันนะฮะผม โอเค เจอละ มันหนีไปไม่ไกลเท่าไหร่ อันนี้ตีประมาณห้าแสน พวกสาย undead ไอ้เชี่ยแม่ง พวกนี้มันมันทนกับพิษไง พวกสายพวกเนี้ย มันจะมีพวกธาตุเดียวกัน มันก็ตีกันไม่เข้าก็มี แต่ถ้าสาย Angel นี่บอกเลยตี เจอ skill ไอ้นี่ตี ตีศูนย์เปอร์เซ็นต์เงี้ย ตายฮะ มี damage ตีเป็นศูนย์เงี้ย โอเค นี้เราจะล่าบอสไอ้งูแล้วกัน ตบมัน ปาขวดพิษด้วย หนึ่งที แล้วก็อัดเข้าไป ได้เท่าไหร่วะ สิบ สิบหก เจ็ด แปด หนึ่งจุดหกล้านนะครับผม ตอนนี้ที่เราได้ หนึ่งจุดเจ็ดละ เพราะว่ามันมีมอนข้างๆตาย แล้วมันเพิ่ม damage เรา หนึ่งเจ็ด สิบเจ็ด สิบหกละ โอเค เราจะล่าไปเรื่อยๆ ให้ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ไอ้แมลงนี้ก็ น่าจะทำ damage ได้ดีเป็นมอนขนาดเล็ก อันนี้ผมใส่การ์ดวัวสองอันนะ ตัวนี้ผมตีเกือบสองล้าน ตอนผมเล่นแรกๆอ่ะ การที่จะตีหนึ่งล้านนี่ยากมากเลยนะ ช่วงเริ่มต้นอ่ะ แบบมันต้องทำของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยยากมากเลย พอขึ้นหลักล้านแล้วมันก็จะขึ้น พอเราเหมือน การโจมตีเราหลักล้านแล้วอ่ะ ต่อไปมันก็จะขึ้นทีละ เวลาอัพอะไรก็จะขึ้นทีละหมื่น โอเค อันนี้เป็น skill แบบตีเร็วแล้วก็เป็นใช้ soul ของคลาสสี่ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ skill แบบผสมโรง แต่จริงๆ Cross Impact ก็จะไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าอันนี้จะเน้น skill class สี่ละ เพราะว่า skill class สี่ค่อนข้างแรง แต่ว่า แอดมันมีข้อเสียอย่างคือแม่ง enchant เยอะอะ เคลือบพิษอะ เคลือบพิษสามอันละ แล้วก็ต้องมาชาร์จอีก ปาขวดพิษอีก อ่ะ แล้วก็หา หา skill ชาร์จ ชาร์จ soul อีก มับเขาให้ ระเบิด ปากเขาให้ ประมาณสี่ล้านกว่านะฮะผม โคตรแรงเลยนะจะบอกให้ แต่ว่ามันก็เสียเวลาในการชาร์จอย่างนี้นะครับผม ดูเห็นปะ กดอีกทีหนึ่ง อ่ะทีนี้บางตัวขึ้นหกล้าน งงดีครับ คือค่า damage มันจะแกว่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ อันนี้ผมก็จะตี double damage ไปด้วย แล้วก็ระเบิด แป๊บเดียวนะ mana หมดแล้วนะครับผมคลาสสี่คือใช้ mana เปลืองมากเลยบอกเลย คือ skill โซเนี่ยแรงมาก แต่ว่า mana หมดหมดหลอดเร็วมาก พอหมดหลอดเร็ว ผมก็เลยใช้ auto attack เพิ่มเข้าไปโจมตีด้วยนะครับผม นี่นี่ เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี บอสระดับเลเวลหนึ่งง่ายง่ายตัวเนี้ยง่าย นี่นี่นี่เจอไหมเจอไหมเจอยังวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วต้องรีบตีก่อนที่มันจะนั่น double damage กูก็เอาวะ โซทีเดียวแตก ใช้ฟาดโซเข้าไป อันนี้ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน อันนี้ผลกำไรพลอยได้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใช้นี่ ใช้โซตีแล้วก็ระเบิดนะ อันนี้ผม set skill auto ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมี skill ที่เห็นอะสองตัวหน้าน่ะ มีอยู่แล้ว แล้วที่เหลือก็คือเคลือบพิษ เห็นไหม พอเราพอเราตี skill ไปสักพักอะบอสมันจะ warp หนีเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ one hit น่ะ มันจะเสียเวลาตรงเนี้ย ข้อข้อดีของ auto attack อ่ะก็คือ พอมันจะ warp หนีอ่ะเวเวลาเราตีอ่ะ มันก็จะเหมือนติด stun ติด stun ในการ warp มันก็จะไม่ warp มันก็จะตีอยู่กับเราอ่ะ บางตัวนะ บางตัว แต่ของเราไม่ได้ใช้ skill stun นะหมายถึงว่าเหมือนเราตีปกติแหละ แต่ว่ามันโดนโดน damage อยู่ไง ไม่ไม่ได้เว้นช่วงให้มันแบบมีเวลา warp หนี โอเค อันนี้จะดู skill ค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่ามันผสมลงกันหลายตัวนะครับผม ผสมลงกันหลายตัวมาก เดี๋ยวขอ warp หาก่อน ไอ้ตัวนี้มันชอบหายตัว smoke เนี่ย เออเจอละเจอละอยู่ตรงสะพาน ถ้า warp แผนที่ไม่เจอเนี่ยให้สงสัยตรงนี้ไว้ก่อนเลย ตรงตรงจุด warp ตรงเนี้ย ชาร์จ เดี๋ยวค่อยดูระเบิดมันจะ warp หนีนะ เอาไม่ warp หนีเว้ย หายตัวด้วย wind walk ยังรีไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> เห็นปะข้อเสียของการใช้โซมันมันประมาณเนี้ยคือแบบ มันยังรีไม่เสร็จเลยแล้วมันก็ก็จะใช้ต่อไม่ได้อ่ะ ระเบิด โอเค อันนี้ได้ หก เอ็ม เลยนะครับผม ก็ให้ดูว่า damage เงี้ย ถ้าเกิดเราไปลงดันเค้กเนี่ย คือ คือเราใช้โซระเบิดเนี่ยปุ๊บ damage แบบของผมลดเห็นเห็นเลยนะว่า สมมุติเรา cost impact ให้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเงี้ย แต่ถ้าโซนี่ประมาณหก ประมาณ หก เอ็ม หก ล้านกว่าอย่างเงี้ย มันคือ damage มันขึ้นขึ้นสูงเยอะเลยนะของคลาสสี่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ skill ของคลาสที่สูงต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่า skill เริ่มต้นของคลาสหนึ่งคลาสสองก็ใช้ได้นะ damage มันก็จะน้อยลงแค่นั้นเอง อันนี้ สองจุดห้า เอ็ม ก็ สองจุดห้า ล้านนั่นแหละ คือมันมันติดเลขสี่หลักก็คือ K K ก็คือหลัก หลักหมื่น หลักแสน อ่ะ โอเค ตาย อันนี้เราใช้ skill แบบอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองค่อยๆล่า ค่อยๆล่า แต่ mana จะหมดเร็วมากเลย ข้อเสียของมันคือ mana หมดเร็ว แล้วผมก็ต้องกดกินเลือดกินเพิ่ม mana ก็โจมตี อันนี้ก็ตีธรรมดานะ คือไอ้ที่ที่สามแสนแปดเนี่ยคือฟาด soul ลงไปนะ เพื่อเหมือนเหมือนชาร์จอะชาร์จไปในตัวด้วย เราไม่จำเป็นต้องกดชาร์จก็ได้ ตีมอนหนึ่งตัว เพิ่ม soul หนึ่งอัน skill soul หนึ่งอัน เนี่ยเห็นป่ะ mana แดงเลย หมดเลย คือหมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้ละ ทางเดียวที่เราทำได้ก็คือต้องตีมันอย่างเดียว เนี่ยหนี พอจะปาขวดพิษมันก็หนี อันนี้โฟซัด ซัดเข้าไป ซัดเข้าไป แล้วก็ระเบิด soul ปาขวดพิษเข้าไปเพิ่ม สอง สองล้าน เห็นไหมตัวนี้จากตี Cross Impact แบบได้ได้ไม่กี่ได้ล้านนิดๆก็ตอนนี้ประมาณสอง สองล้านกว่าแล้ว เนี่ยสองจุดสองจุดห้าล้าน ใช้ระเบิดนะ บางทีเพื่อนอาจจะไม่เห็นระเบิดเพราะว่าผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นะ ปิดเอฟเฟกต์ระเบิดไว้เพื่อไม่ให้มันหนักเครื่อง วิธีการข้อดีของการระเบิดก็สังเกตดูง่ายๆทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวของแอดอะระเบิดหมดเลยอะคือเกิดเป็น monster อย่างเงี้ย คือตายห่าหมดเลย ก็คือเป็นไม่ต้องใช้หมอกพิษก็ได้อะคือเกิดสมมติเราโดนลูกๆกวดเงี้ยระเบิดพลังเลยตั้มตั้มเดียว ลูกลูกถ้าลูกมันไม่อึดอะมันตายหมดเลยนะ ตายเกลี้ยงหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มชาร์จก่อน คือผมยัง set skill ไม่ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์น่าสี่จุดเจ็ดล้านเห็นไหมค่อนข้างสูงเลยนะ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นอันเดียวนะ แต่ว่ามันก็ไม่หมดหลอดนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ one hit ของมัน แต่ว่าเลือดมันลดก็เห็นเห็นเห็นชัดๆเลยว่ามันขยับไปปุ๊บปุ๊บ แต่ถ้า double double damage มันก็จะลดแบบเหมือนเลือดลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนผมไปตีพวกวอลอะไอพวกที่เลือดอึดน่ะที่ one hit ไม่ได้อะใช้ double damage ครับ รับรองอยู่ ส่วนพวก knight ที่ตีไม่เข้าหมอกพิษครับ ติดปล่อยให้มันติดพิษให้มันตาย <laughs> ปล่อยให้มันติดพิษให้มันตายไปเลย ดีที่สุด โอเค เนี่ยเราก็เริ่มมาตีแบบ mana หมดมันก็จะเริ่มตีแบบปกตินะ เป็น double damage โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกัน part หน้าว่าจะทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรผมก็จะมาแชร์ในเกม Ragnarok นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ